สวัสดีครับ คืนนี้เป็นคืนวันที่ 26 กรกฎาคมนะครับ เรื่องที่อยากจะ พูดให้ฟังวันนี้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องต่อเนื่องจากคราวที่แล้วก็คือเรื่องเปลือกตาอักเสบเรื้อรังนะฮะหรือภาษาศัพท์แพทย์เราจะเรียกว่า Blepharitis นะครับ จากภาพเนี่ยคือเปลือกตาปกติของคนเรานะฮะซึ่งเปลือกตาปกติเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ ขนตาเนี่ยชี้งอนออกนะครับขอบเปลือกตาต้องเป็นสีชมพูแล้วก็มีความสะอาดนะครับ นะฮะ ทีนี้ เมื่อเป็น Blepharitis เนี่ยหรือเริ่มเป็นเปลือกตาอักเสบเนี่ยนะครับขอบเปลือกตาเนี่ยหรือขอบของ meibomian gland รูเปิดหรือ orifice เนี่ยก็จะมีลักษณะแดงนะครับโรคที่พบร่วมกันก็คืออีกอันนึงก็คือเปลือกตาอักเสบส่วนหน้าเราจะเรียกว่า Blepharitis anterior Blepharitis ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเวลามาตรวจกับจักษุแพทย์นะครับจักษุแพทย์ส่องดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามีลักษณะเป็น เรียกว่า dandruff หรือรังแคเนี่ยอยู่บริเวณขอบเปลือกตาลักษณะ dandruff หรือขอบเปลือกตาเนี่ยนะครับจะมีอยู่2ชนิดคือชนิดที่เป็นคราบสกปรกเฉยๆเนี่ยจะเป็นพวกคราบไขมันเก่าๆนะฮะพวกนี้ อีกศัพท์หนึ่งที่เราจะเรียกเราก็คือจะเรียกว่าไบโอฟิล์มบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบคทีเรียนะครับบางครั้งเนี่ยก็จะมีลักษณะที่สกปรกมากขึ้นและมีการติดเชื้อมากขึ้นเราจะเรียกว่า cylindrical dandruff ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นลักษณะของตัวไรที่ขนตาอาจจะเกิดที่เปลือกตาล่างก็ได้อย่างเดียวก็ได้ อาจจะเกิดที่เปลือกตาล่างและเปลือกตาบนแต่ว่าข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยเยอะกว่ากันอันนี้ก็แล้วแต่เคสนะครับคนไข้มักจะชอบถามว่าเอ๊ะทำไมเปลือกตาของฉันเนี่ยถึงสกปรกนะฮะแล้วก็ทำไมถึงมีเชื้อโรคอยู่ทั้งๆที่ฉันก็เป็นคนสะอาดนะครับคำตอบง่ายๆเลยเปลือกตาเราเนี่ยนะครับเป็นขนตาที่เอาไว้ผมคิดว่า อาภัพที่สุดในร่างกายเพราะว่ามักจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับว่า ผมเรานะฮะ ขนที่ส่วนอื่นของร่างกายเช่นที่รักแร้หรือที่ลับต่างๆเนี่ยเราทำความสะอาดทุกวันแต่ขนตาเนี่ยนะฮะบุคคลหรือคนทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีกล้องจุลทรรศน์มาถ่ายที่บ้านแล้วก็ไม่ได้มีการได้รับความรู้ว่าขนตาเนี่ยต้องทำความสะอาดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดการสกปรกเรื้อรังนะครับดังภาพนะครับ นะฮะเมื่อมีการอักเสบเรื้อรังไปมากขึ้นเนี่ยฮะมันก็จะเกิดลักษณะคือเป็นวงจรการอักเสบที่ไม่สิ้นสุดแบคทีเรียหรือตัวไรที่อยู่ที่ขอบเปลือกตาเนี่ยมันก็จะปล่อยสารพิษสาร toxin ออกมาและสารพิษพวกนี้นะครับก็จะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบแล้วแบคทีเรียหรือตัวไรที่ตายไปนะครับก็ร่างกาย body ของมันก็จะ melt ละลายไปแล้วก็เป็น toxin เป็น substance หรือเป็นอาหารของ รุ่นต่อๆมาได้อันนี้ก็เป็นทำให้เกิดวงจรการอักเสบเรื้อรัง การทำความสะอาดเปลือกตาเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยเราก็จะใช้ Baby shampoo นะฮะหรือว่าเป็น ตัวแผ่นทำความสะอาด ซึ่งจริงๆก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็เป็นขั้นต้น แล้วก็เป็นการทำความสะอาดในขั้นต้นที่ทุกๆคนควรทำแต่มาจนในปัจจุบันเนี่ยก็มี commercial product ซึ่งมีสารประกอบต่างๆเนี่ยที่ทำให้สามารถทำความสะอาดได้มากขึ้น และสามารถ ฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อตัวไรนะครับรบกวนการ อยู่อาศัยของพวก เชื้อโรคต่างๆเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับ ลองมาดูนะฮะว่า คลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่อง meibomian gland เราจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่า meibomian gland เนี่ยก็คือต่อมที่อยู่ในแนวตั้งของทั้งเปลือกตาบน แล้วก็เปลือกตาล่างนะครับแต่งก็จะอยู่ในแนวตั้งอย่างเงี้ยนะครับในแนวตั้ง ข้างบนจะมีประมาณ 25-35 ต่อมนะครับข้างล่างก็จะมีประมาณนะครับ15-25 ต่อม พวกต่อมพวกนี้นะครับมันจะมีการสร้างไขมันออกมา แล้วก็หล่อลื่นออกมา และเป็นส่วนของไขมันหรือเราเรียกว่าไมบุ้มซึ่งก็จะเป็นลักษณะของ น้ำตาชั้นนอกสุดนะครับ ต่อไปรูปเวลาประตรวจนะครับ ถ้าเป็นลักษณะขอบเปลือกตาปกติเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ขอบเปลือกตาเนี่ยจะเป็นสีชมพู เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าเราดูนะครับว่าเปลือกตาเราเป็นยังไง เวลาจักษุแพทย์ดูเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่า ขอบเปลือกตาเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นตรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีรูเปิดอย่างนี้ นะฮะ meibomian gland เนี่ยก็จะมีลักษณะ เป็น gland อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือรูเปิดของต่อมต่างๆนะครับ ส่วนข้างบนก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีต่อม meibomian gland อยู่ แล้วก็มีหลั่งออกมาแล้วฮะ พวกไขมันก็จะหลั่งออกมา รูเนี้ยคือรูที่เป็นลักษณะที่ปกติ นะครับ เมื่อมีการอักเสบแดงเนี่ยนะครับ มันก็จะเริ่มมีเส้นเลือดฝอยงอกผิดปกติขึ้นมาทีละนิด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 จากน้อยไปมากเป็นเดือนเป็นปีนะครับ บางรายเป็นน้อย บางรายเป็นมาก บางรายก็ยกมาถึงแล้วก็ทำให้ รูเปิดของตัว meibomian gland เนี่ยมีลักษณะอุดตันนะครับ ก็เลยทำให้ไขมันที่ออกมาเนี่ยออกมาได้น้อย แล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังได้ รูปต่อไปก็จะแสดงให้เห็นว่าเวลาที่เป็นเปลือกตาอักเสบเรื้อรังนะฮะหรือเราเรียกว่า posterior blepharitis เนี่ยก็จะมีอาการอักเสบที่มากขึ้น ถ้าเราวาดรูปนะครับรูเปิดตรงเนี้ย ก็จะมีการตันมากขึ้นนะครับ เวลาจักษุแพทย์มาตรวจเนี่ยจักษุแพทย์ก็จะส่องให้ดู แล้วก็อธิบายให้ฟังว่ามีลักษณะเส้นเลือดที่มีลักษณะผิดปกติที่เราเรียกว่า telangiectasia เวลาเป็นน้อยๆเนี่ยก็อาจจะเห็นน้อยหรือเห็นไม่ชัด แต่เวลาเป็นมากๆเนี่ยนะครับก็จะเห็นชัด มีเทอมอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือเส้นแบ่งระหว่างตัวเนื้อปกติและเนื้อไม่ปกติ เส้นสีน้ำเงินที่ผมวาดเนี่ยนะฮะผมจะเรียกว่า MC junction นะครับหรือเรียกว่า mucocutaneous นะครับ Junction ตัวนี้จะเป็นตัวแบ่งนะครับว่าถ้าการอักเสบเป็นเยอะนะฮะมันทำให้การอักเสบมากมายของเปลือกตาเรือมา mucocutaneous junction นั้นเนี่ยอาจจะล้ำออกมาเยอะมากขึ้นนะครับออกมาถึง 80% ในรูปอย่างเงี้ยนะครับส่วนถ้าเป็นน้อยๆก็อาจจะเป็นแค่ 50% นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเปลือกตาดีเลยเนี่ยนะฮะ mucocutaneous junction อาจจะ ดีขึ้นนะฮะอาจจะแค่ 20% นะครับอันนี้ก็เรียกว่า 50% อันนี้เป็น criteria อันนึงนะครับที่เราใช้ดูนะครับว่าเวลาที่เปลือกตาเนี่ย รักษาแล้ว อันนึงที่ผมใช้ ตลอดเลยคือเวลาที่เราเปลือกตาอักเสบมากๆเนี่ยก็อาจจะโอ้โหอักเสบถึง 80-90% นะครับ mucocutaneous ก็จะวิ่งมาข้างหน้านะครับวิ่งมาข้างหน้าแล้วพอเรารักษาไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อการอักเสบน้อยลง MC junction ตัวนี้ก็จะย้อนถอยกลับไปนะครับยิ่งตรงนี้กลับมาน้อยที่สุดเท่าไหร่ใกล้ๆ 10% หรือชมพูหมดเลยก็จะเป็นตัวที่ดีที่สุดตอนนั้นส่วนตรงนี้ก็คือรูเปิดของ meibomian gland ถ้าเป็นลักษณะเวลาเราดูกล้องจุลทรรศน์นะครับมันจะเห็นเป็นสีเหลืองแน่นๆนะฮะก็คือการอุดตัน นะครับของรูเปิดเพราะฉะนั้นไขมันก็ออกไม่ได้ก็ทำให้เกิดมีอาการตาแห้งมากเมื่อเราทรีตไปทรีตไปที่ไปนะครับอาการอุดตันตรงนี้ก็จะน้อยลงนะฮะมันก็จะน้อยลงก็จะทำให้ ตรงเนี้ยนะครับ ทำให้ไขมันเนี่ยสร้างออกมาได้มากขึ้นนะฮะ สำหรับคนที่ตาแห้งก็แน่นอนครับมีอาการ burning นะครับ stinging ก็คือระคายเคืองเหมือนอะไรทิ่มๆแล้วมีอาการตามัวไม่ชัดสาเหตุที่ตามัวไม่ชัดเนี่ยเวลาเราตรวจดูมักจะมีพยาธิสภาพคือมักจะมีจุดๆๆๆอักเสบนะฮะที่กระจกตานะครับถ้า ตรงนี้เป็นจมูกด้านนี้เป็นจมูกนะครับตรงนี้เป็นหัวตาส่วนใหญ่ถ้าเป็นจากการอ่านหนังสือเนี่ยจุดอักเสบบริเวณที่หัวตาเนี่ยก็จะเยอะ นะครับนะฮะเราก็จะพบเลยเวลาเราย้อมสีฟลูออเรสเซนต์แล้วดูแต่ถ้าเปิดเป็นการอักเสบตรงกลางเยอะๆบางทีเนี่ยฮะอาจจะเป็นลักษณะจากการขับรถหรือการจากดูหนังหรือการจากเพ่งอะไรนานๆที่เพ่งลักษณะตรงๆก็ได้แต่ก็มีบางเทอมนะครับที่การอักเสบของเปลือกตาอยู่ทางด้านบนนะฮะอยู่ทั้งบนมากๆบางทีอันนี้เราก็จะเรียกว่ากระจกตาอักเสบทางด้านบนก็อาจจะเป็นจากการอักเสบทางด้านในของเปลือกตาบนที่มันกระพริบมาแล้วก็ทำให้เกิดการระคายเคืองส่วนบางรายนะฮะการอักเสบที่อาจจะอยู่ทางด้านล่าง ทางด้านล่างเป็นขอบเขตชัดเจนอันนี้บางครั้งก็จะเกิดจากการหลับตาที่ไม่สนิทได้นะฮะอันนี้เป็นลักษณะที่เวลาจักษุแพทย์มาตรวจเนี่ยเราก็จะ ดูได้นะครับ อันต่อไปก็คือเป็นบางรายที่เป็นมานานๆนะฮะก็จะมีลักษณะเป็นกุ้งยิงได้ เป็นกุ้งยิงเนี่ยก็จะเป็นตุ่มเป็นเม็ดบางทีก็เป็นเม็ดเล็กๆนะครับบางทีก็เป็นเม็ดใหญ่ๆ อันนี้ก็เกิดจาก1ใน100นะฮะ1ใน80 ของต่อม meibomian gland เนี่ยที่มีรูเปิดที่อุดตัน พอไขมันออกไม่ได้นะครับก็มีการอักเสบติดเชื้อเป็นหนองขึ้นมา เนื่องจากเชื้อโรคอาจจะซับซ้อน เพิ่มเติมเข้าไปในตัวต่อมนะฮะก็เกิดภาวะที่เรียกว่า chalazion หรือ stye หรือ hordeolum นะฮะ สำหรับการรักษาโรค blepharitis เนี่ยก็ในขั้นต้นนะครับ ซึ่งแนะนำให้ทำทุกๆคนก็คือ warm compression การทำ warm compression เนี่ยก็ถ้าง่ายๆก็อาจจะเอาผ้านะครับขนหนูหรือ hot pack เนี่ยนะฮะซึ่งไปแช่น้ำอุ่นหรือว่าใส่ไมโครเวฟถ้ากรณีที่เป็น hot pack ที่ใส่ไมโครเวฟเนี่ยต้องเป็นชนิดที่ไมโครเวฟได้นะครับ ถ้าเป็นชนิดไมโครเวฟไม่ได้เนี่ยก็อาจจะทำให้ แตกได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าข้อเสียของการใช้ตัวประคบอุ่นเช่นนี้เนี่ยอุณหภูมิเนี่ยฮะอาจจะไม่ได้คงที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ประสิทธิผลของการประคบอุ่นเนี่ยนะครับไม่ได้ประสิทธิผลเต็มที่ อุณหภูมิที่มีการ study มาแล้วว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดก็คือประมาณ 42 องศาเซลเซียสนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย warm compression ก็เป็นพื้นฐานให้ทำนะฮะ ในปัจจุบันก็มีแว่นไฟฟ้านะครับ หรือแว่นเพื่อการรักษาเนี่ยเราก็เรียกว่า มียี่ห้อหนึ่งที่ ตอนนี้เท่าที่เห็นอยู่ก็มีอยู่ยี่ห้อเดียวก็คือ Blephasteam ซึ่งจะต้องซื้อมาใช้แล้วก็จะต้องใช้ทุกวันนะครับ แต่ราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นในรายที่เป็นเรื้อรังนานๆเนี่ยนะครับถ้าได้มีโอกาสใช้ได้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ แต่ว่าจะต้องใช้ทุกวันนะฮะ จะต้องทุกวันอย่างน้อยก็เช้าและก่อนนอนนะครับ ความสำคัญของการประคบอุ่นก็คือจะทำให้ไขมันที่อยู่ในเปลือกตาเนี่ยละลาย พอละลายเสร็จปุ๊บ ถ้ามีการทำหัตถการใด ๆ ที่ทำให้ไขมันเนี่ย release ออกมาจากตัวต่อมได้นะครับ ก็เราเรียกว่า secretion expression ก็คือการกด ไขต่อมไขมันออกมา การกดก็จะมีหลายเทคนิคนะครับ แล้วแต่ความชำนาญ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละที่ แต่ โดยหลักการแล้วเนี่ย เมื่อมีการกดนวดหรือรีดเอาไขมันเสียออกแล้วเนี่ย ก็จะเหมือนรถเครื่องยนต์นะครับที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันชุดใหม่ก็จะสามารถออกมาได้ และอย่างน้อยเนี่ยเวลาที่มีการอุดตันนานๆเนี่ยนะครับภายในต่อมเนี่ยจะมีความดันของต่อมเนี่ยภายในต่อมเนี่ยมากขึ้น เราเรียกว่า intraductal pressure ที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการ release มีการรีดเอาไขมันออกเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยก็จะมีอาการรู้สึกว่าโอ้ ดีมากเลย รู้สึกสบายตามากเลย แล้วพวกนี้นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ได้ประมาณ 1-2 อาทิตย์ ก็จะเริ่มมีการ สะสมของไขมันอีกในบางรายที่ต่อมมีแนวโน้มอุดตันอยู่ตลอด หรือมี พื้นฐานเป็นโรคต่อมไขมันอุดตันอักเสบเรื้อรังเนี่ยพวกนี้บางทีต้องจำเป็นต้องมาทำทุกๆ 1-2 อาทิตย์นะครับ อันนี้เป็นภาพตัดขวางของเปลือกตาที่ทำให้เราเห็น meibomian gland นะฮะทางด้านล่างนะครับ เวลาที่เปลือกตาเนี่ยถ้าเป็นเปลือกตาที่ปกตินะครับ ก็จะต้องมีลักษณะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วเราก็รีดไขมันออก อันนี้ผมจะให้ดูว่าเป็นภาพตัดขวางของเปลือกตาทางด้านล่าง และเปลือกตาทางด้านบน ในคนปกติเนี่ยนะครับ meibomian gland เราจะอยู่อย่างนี้ นะครับ แล้วก็มีขนตาชี้ออกมาอย่างนี้ ถ้าคนปกติเนี่ยเปลือกตาเนี่ยอันนี้ก็คือ meibum นะฮะหรือ meibomian gland นะครับมันก็จะหลั่งไขมันออกมานะครับ ในคนปกติเนี่ยตรงลักษณะตรงเนี้ย นะครับขอบเปลือกตาเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงาม แต่ในรายบางรายที่มีการอักเสบเรื้อรังของต่อมเนี่ยนะครับมีการอักเสบเรื้อรังจะเกิดแรงดึงรั้งนะครับในแนวตั้งนะฮะในแนวตั้งนะครับแรงดึงรั้งในแนวตั้งในแนว vertical นะครับไม่ว่าจะเป็นแนวนี้หรือแนวนี้ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับขอบเปลือกตาของในรายที่เป็นอักเสบมากๆเนี่ยลักษณะขอบเปลือกตาเนี่ยก็จะมีลักษณะมนไป มนเข้าไปมนเข้าไปอย่างนี้ นะครับเราเรียกว่า rounding ของ posterior edge ของ lid margin นะครับเนี่ยฮะ rounding ของ gland ของ meibomian gland นะครับมันจะมีลักษณะมนซึ่งตัวต่อมเองเนี่ยก็จะมีการผิดปกติอยู่ข้างใน นะครับตัวต่อมเองก็จะอยู่อย่างนี้นะครับก็จะมีการเมื่อเกิด rounding เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับขนตาเนี่ยแหละครับที่ปกติจะต้องชี้ออกข้างนอกอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะชี้เข้าในทีละนิดทีละนิดแล้วก็ทิ่มเข้ามาข้างใน เพราะฉะนั้นบางรายที่มีเห็นว่าขนตาล้มทิ่มเข้ามาเนี่ยนะฮะศัพท์แพทย์เราเรียกว่า cicatricial entropion ก็เป็นลักษณะที่ เกิดทำให้เป็นโรคเปลือกตาอักเสบเรื้อรังเนี่ยจะทำให้เกิดผลตามมาก็คือขนตาม้วนทิ่มนะฮะถ้าบางทีทิ่มเส้นเดียว บางคนทิ่ม3เส้นบางคนทิ่ม5เส้นบางคนทิ่มทั้งแผงเลย ซึ่งการรักษาในระยะยาว ก็ มีหลักการ อีกเยอะเลยนะครับ นะฮะสำหรับการนวดนี้ก็เป็นในเปลือกตาล่าง ถ้านวดเองนะครับก็พยายามมองขึ้นแล้วก็ใช้นิ้วรีดขึ้นมานะครับ แต่การนวดเองเนี่ยจากประสบการณ์ของผมที่ดูแลคนไข้กลุ่มนี้มาการนวดเองเนี่ยนะครับอาจจะได้ผลระดับหนึ่ง ไม่ได้ผลมากนัก บางทีต้องมีตัวช่วยนะครับ ก็คือการ นอนบนเตียง แล้วก็มีการใช้เครื่องมือนวด อาจจะเป็น forceps หรือแท่งแก้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้พยาบาลเฉพาะทางที่ชำนาญเรื่อง การทำความสะอาดเปลือกตาและการนวดเปลือกตาเนี่ยทำการรีดไขมันออกให้ก็จะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ส่วนการรักษาเนี่ยฮะในขั้นต้นอย่างที่เรียนก็คือการทำความสะอาดเปลือกตานะครับเมื่อ 5 ปีก่อนเนี่ยการกินยาปฏิชีวนะนะครับการกินยาต้านฆ่าไวเชื้อพาราไซต์ก็อาจจะมีประโยชน์นะฮะ อาจจะเป็นพระเอกเมื่อ 5 ปีก่อนนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยการกินยาก็ยังมีบทบาทอยู่ในรายที่เป็นรุนแรงนะครับส่วนเรื่อง การ probing อันนี้อยู่ในทฤษฎีในปัจจุบันก็ได้รับความนิยมน้อยลง นะครับ